โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับวันนี้เราจะมา อันนี้เราจะมาทำ อะไรดีล่ะ เอาใช่ครับวันนี้เราจะมา ขยายพันธุ์ NPC นะครับ ตอนนี้ผมขอมาเก็บขนแกะเลยนะ โหแหลกมากครับแหลก มันในนั้นนะผมได้ขยายพันธุ์ไปเพิ่มแล้ว มีสีขาวมีสีอะไรตามคลิปเลยครับผม โอเค ขอเก็บขนแกะก่อนนะครับผมจะไม่ขยายพันธุ์เพิ่มนะเพราะว่ามันแหลกนะครับ โอเค เอาสี เหลืองไปด้วยก็น่าจะดีนะครับ โอเค สีชมพูได้ไหม ชมพูด้วยก็น่าจะดีนะครับ ถือว่ามาได้เก็บขนแกะเลยแล้วกันนะครับโอเค เท่านี้พอไหม ผมไม่รู้นะเดี๋ยว เอาเพิ่มอีกสักสีแล้วกันนะครับเอา สีฟ้าอันนี้แล้วกัน มันน้อยเอาสีเขียวก็ได้ โอเค น่าจะพอแล้วนะครับ รีบออกดีกว่านะแหลกนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ ปักท็อตเพิ่มนะครับวางท็อตให้มัน สว่างสว่างหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเหมือนเรา monster มันมาบุกเยอะนะครับ monster นี้มาเต็มบ้านผมเลยนะ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บนอกรอบไปนะครับ นี่ถ้าหวายอะไรผมก็ได้เก็บอันนี้ผมก็ปลูกเพิ่มนะ ทำเป็นฟาร์มขนาดย่อมเอาก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเราได้เยอะแล้วผมจะทำฟาร์มแบบเยอะๆอยู่นะครับ โอเค เรายังจะไม่คราฟเตียงนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปคราฟเนี่ย มันจะเต็มช่องนะครับ อันนี้เห็นว่าทำไมมันเกิดน้อยจัง นี่ครับผม นี่ ผมไม่ได้เก็บมาแบบหมดแล้วนะ เดี๋ยวออกนอกกล่องไว้ก่อน เราค่อยไปเก็บทีเดียวครับ โอเค ปึ๊บ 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 โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวเราไปหมู่บ้านก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวนะครับผม นี่ฟาร์มข้าวก็โตแล้วล่ะ แต่ยังโตไม่หมดนะ ผมก็ได้ มาเก็บเกี่ยวอะไรนิดหน่อยนี่แล้วนะครับ เพราะว่าผมถ้ามันไม่เก็บแล้ว มันก็เสียดายนะครับ เราปลูกไว้แล้วเราไม่เก็บนะ โอเค แล้วเราจะเข้ายังไงเนี่ย ทุบก่อนเนาะ โอเค เอายังไงดี ตรงไหนมีโต๊ะคราฟบ้างในหมู่บ้าน โอเค ตรงนี้เรามีโต๊ะคราฟอยู่นะ เดี๋ยวเราทิ้งอันนี้ก่อน มันไม่ได้ท่านผู้ชม นี่ไปก่อนนะ ไม่มีใครมาเอานะ เสียดายนี่ตายเลยนะครับ เสียดายตายเลย เอาไม่ใช่ โอเค เก็บก่อนนะครับ เก็บก่อน มีหมาป่าด้วยนะ เตียงสีแดงนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับ Minecraft เวอร์ชันเก่าอยู่นะ ว่า Minecraft เวอร์ชันเก่าเนี่ย ใช้ขนแกะสีอะไรมันก็จะคราฟเป็น สีแดงเหมือนเดิมนะครับ original ของเกมเลย เขาก็เปลี่ยนสีเตียงใหม่นะ ใช่ ไม้หมดแล้ว แล้วเหรอ ตรงนี้นะกด แล้วก็เอาเตียงสีเขียวมา โอเค ผมว่าเราเอาเตียงในบ้านไปด้วยนะครับ เพราะว่าชาวบ้านมันจะได้ไม่แยกตัวมานอนข้างนอกนะ มันจะได้มี ลูกชาวบ้านเพิ่มนะ ลูก NPC นะครับ ถ้าคนเล่นแบบเล่นเก่าๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าNPC นะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้อะไรโนคอนโทรลนี่แหละ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะเป็นหวัดหน่อยนะฮะ เพราะว่า หวัดขึ้นจมูกครับ ไม่รู้นะ อาทิตย์ตอนไหนเนี่ยจะมีเป็นหวัดขึ้นจมูกตลอดเลย โอเค เดี๋ยวเราวางตรงนี้เลยก็น่าจะได้นะครับผม นะเราเตียงวางไว้เยอะๆนะครับ เตียงสีสวยมากครับ แล้วเราก็รอมันค่ำนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เตียงเต็มเลยครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอาบล็อกอาชีพมันมานะ ตรงนี้มีเตียงทุบออก เตียงทุบออก โอเค ตกลงทุบเตียงออกนะครับ เพราะว่า ชาวบ้านมันจะไม่ได้ มาแยกตัวแล้ว แล้วมันก็ ไม่เกิดลูกหลานนะ ปึ๊บ ตรงนี้บล็อกอาชีพ โอเค ทุบมา ทุบ เราไม่อยากได้บล็อกอาชีพนี้ เราก็ทำบล็อกอาชีพอื่นนะครับ ผมก็ได้บล็อกอาชีพเป็น อะไรอ่ะ เป็นไอ้ข้าวนะครับไอ้วินเลเจอร์แหละ ผมไม่รู้นะว่าคราฟยังไงนะเดี๋ยว เราไปดูตามสูตรคราฟเอาก็ได้ครับ โอเคค่ำแล้วนี่ ค่ำแล้วนะครับไม่มีเตียงนะ ใช่มันก็จะมานอนตรงนี้แหละเห็นไหม โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้นะ โอเคเราตัดไม้นิดนึงนะครับ ตัดในหมู่บ้านนี่แหละง่ายดี อึ๊บ ไหนบล็อกอาชีพตรงไหนวะ อือฮะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไม่ต้องอันนั้นก็ได้ อันเนี้ยบล็อกมันไม่ใช่บล็อกอาชีพดิ บล็อกอาชีพต้องเป็นเด็กกันเดี๋ยวเราตัดคลิปกันนะครับแป๊บนึง โอเคครับนี่ผมก็ได้ไปคราฟบล็อกอาชีพมาแล้วนะ นี่ น่าจะใช้อันนี้นะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราวางกันก่อนนะครับ เห็นไหมชาวบ้านเปลี่ยนแล้วโอเค เดี๋ยวเรานอนกันก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวเอาแครอทก่อนก็ได้ครับ โอเค เราต้องแลกของมันหรือเปล่านะเดี๋ยวขอนอนก่อนดีกว่าครับ ผมก็จำวิธีขยายพันธุ์ไม่ได้นะผมก็ลืม โอเคมีแต่อันนี้ชาวนานะ เอาของให้ชาวบ้านนะครับ มันก็จะมีปิ๊งปิ๊งกันใช่ไหม ปิ๊งดินี่ไงนี่ไงคุณผู้ชม นี่ขึ้นรูปหัวใจกันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเด็กน้อยออกมา ออกมาสิ ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง โอเคครับผม มีเด็กออกมาแล้วนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าชาวบ้านมันจะมีลูกออกมาเยอะๆนะ โอเค นี่ลูกมันกำลังโตนะครับ อาจจะใช้แครอทเยอะหน่อยนะ ไม่รู้แต่ผมใช้เยอะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ใช้เยอะนะครับ ตามนี้เลยครับผมถ้าอันนี้ก็เอาเตียงมาวางนะครับ แล้วก็เราอยากได้อาชีพอะไรก็เอาบล็อกอาชีพมาวางนะ แล้วก็เอาของให้ชาวบ้านนะครับ มันก็จะมีลูกกันนะ ใช่ครับผม ผมตีชาวบ้านโทษ เอาไปเอาไป เอาไปแล้วเหรอ โอเค อันนี้มันฝรั่ง ไม่ค่อยดีเลย นี่รูปมันก็ออกมาเยอะนะครับ โอเค อันนี้เป็น fisherman เหรอ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะไว้แค่นี้ก่อนละกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดี